เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นในการสร้างตารางค่าความจริงกันนะครับแต่ก่อนที่เราจะเริ่มต้นได้เนี่ยนักเรียนต้องมองให้ออกก่อนว่า โจทย์ของเรามีกี่ประพจน์ย่อยนักเรียนจะได้เลือกใช้ตารางได้ถูกต้อง นะครับว่าจะใช้แบบสี่กรณีหรือใช้แบบแปดกรณี นะครับนักเรียนต้องดูที่ประพจน์ย่อยก่อนเราจะได้เริ่มต้นได้ถูก อ่ะทุกคนครับเราจะไปสร้างตารางกัน หน้าสิบห้าทุกคน หน้าสิบห้าครับข้อที่หนึ่งนักเรียน อ่าลองตรวจสอบเลยนักเรียนจะพบว่ามันมีสองประพจน์ย่อย พี คิว ถูกไหมครับถึงแม้ว่านักเรียนจะเห็นว่ามันมีสามตัว แต่สามตัวนั้นสิ่งที่แตกต่างกันคือแค่ P กับ Q เท่านั้นนั่นหมายความว่ามีสองประพจน์ย่อย ซึ่งตามสูตรแล้วสองกำลังสองก็คือสี่กรณี นักเรียนจะต้องใช้ตารางแบบสี่กรณี โอเคไหมนักเรียนต้องมีวางแผนก่อน จะได้รู้ก่อนว่าเราจะเริ่มต้นที่ตารางแบบไหน นักเรียนก็เริ่มต้นเลยครับ อันนี้เขาสร้างมาให้แล้วนะแต่พูดถึงถ้านักเรียนจะสร้างเองนะครับนักเรียนต้องตีช่อง พี คิว ขึ้นมาก่อนเลยอันดับแรก นะครับนักเรียนต้องตีช่อง พี คิว ขึ้นมาก่อนเลย แล้วก็ใส่ค่าความจริงลงไปเห็นไหมครับจริงสองเท็จสองส่วน Q ก็จริงเท็จสลับหนึ่ง ทีนี้ ช่อง จะใช้คำว่าคอลัมน์ดีกว่านักเรียนใช้คำว่าคอลัมน์ดีกว่า คอลัมน์ก็คือข้อมูลตามแนวตั้งนะครับคอลัมน์ คอลัมน์นี่นอหนู นอหนูกรันนะ คอลัมน์มันมาจากคอ L U M N ใช่ไหมคอลัมน์ นักเรียนก็ต้องรู้ว่า เราจะทำที่ตัวเชื่อมอันไหนก่อนหลังนักเรียนดูที่โจทย์นะครับนักเรียนดู มันมีสองตัวเชื่อม ถ้าแล้วกับหรือ เพราะฉะนั้นต้องทำในวงเล็บก่อนใช่ไหม หรือต้องมาก่อนเป็นอันดับที่หนึ่ง จากนั้นไปที่ถ้าแล้วเป็นอันดับที่สอง นักเรียนก็ใส่หัวตารางนะครับใส่หัวตาราง นะครับตามนี้ P หรือ Q แล้วก็คอลัมน์ที่สองคอลัมน์หมายเลขสองก็คือ P แล้ววงเล็บ P หรือ Q นะครับ จากนั้นนักเรียนใส่ค่าความจริงเลยครับ ตัวเชื่อมหรือใช่ไหม อ่ะตัวเชื่อมหรือนักเรียนก็เอา P กับ Q มาหรือกัน มีจริงจริงเลยมีจริงจริงเลยกรณีสุดท้ายเท็จทั้งคู่ นะครับกรณีสุดท้ายเท็จทั้งคู่ จากนั้นครับนักเรียนก็ไปหาค่าความจริงในช่องต่อไปนะครับซึ่งช่องต่อไปก็คือ เอา P มาถ้าแล้วนะครับนักเรียนก็เลือกดูช่องให้ถูกนะครับเอาช่อง P กับช่อง P หรือ Q มาถ้าแล้วกัน นะครับนักเรียนได้ไหมครับถ้าแล้ว จริงแล้วจริงเป็นจริง จริงแล้วจริงเป็นจริงเท็จ ขึ้นต้นด้วยเท็จจริงเลยถูกไหมครับ เราก็จะได้ค่าความจริงเป็นจริงทั้งหมด แล้วนักเรียนก็ตีตาราง นะครับ ตีกรอบให้เรียบร้อย อ่าครูก็จะตีกรอบ ก็จะสมบูรณ์นะครับเรื่องของตารางค่าความจริง โอเคอันนี้คือข้อที่หนึ่ง